どうして心にしてか。
สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับแทนมาสค์ไรเดอร์รีวิวนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์เบิร์นนะครับ จากคลิปที่แล้วผมรีวิวพระเอกไปแล้ว รอบนี้ก็มารีวิวพระรองนะครับ ก่อนจะไปรีวิว เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ เข็มขัดเส้นนี้เป็นเข็มขัดมือสองนะครับ ผมจะรีวิวพร้อมกับอาวุธนะครับ และพูดคุยราคากลางอะไรนะครับ ว่ามันจะมีหรือเปล่าในกรณีมันเสียมันพังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังหาซื้อเข็มขัดมือสองอยู่นะครับ เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ ไปกันเลย ครับผม เรามาดูรายละเอียดเข็มขัดกันนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตเก็บอาวุธก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะรีวิวเข็มขัดก่อนแล้วก็อาวุธตามด้วยทีหลังนะครับ กันไว้นะครับ เหมือนตู้กาชาปองนะครับ สามารถบิดแล้วก็ตรงนี้เปิดได้นะครับ ผมได้มาค่อนข้างจะใหม่มากเลยนะครับ เส้นนี้ แทบจะไร้ริ้วรอยนะครับ ด้านหลังก็ใส่ถ่าน สามก้อนนะครับ ตรงนี้ ที่จิ้มฐานนะครับ จิ้มไปแล้วก็เปิดสไลด์ ครับผมถ่านสามก้อน สาม เอ นะครับ โอเคด้านหลังก็ เป็นลวดลาย นิดๆหน่อยๆนะครับผิดผลิตปี สองพันสิบ นะครับ ก็ที่ล็อกสายเข็มขัดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สามารถหมุนได้นะครับ เมื่อหมุนครบรอบตามของมันตัวนี้ก็จะเปิดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ หยอดเหรียญนะครับ ใส่ได้ ครั้งละสองเหรียญ หนึ่งเหรียญและก็สองเหรียญนะครับ ตรงนี้มีไฟที่ผมดูก็ประมาณเจ็ดสีนะครับ นี่ครับ รายละเอียดเข็มขัดก็ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสีทองนะครับ บิดค่อนข้างถนัดมือนะครับ โอเคเรามาดูสายเข็มขัดกันนะครับ ก็แบบเป็น เหมือนที่ล็อกทั่วไปนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ ตรงนี้ไม่สามารถถอดออกได้นะครับ มันเป็นชิ้นเดียวเลย แต่ก็ง่ายนะครับ ติดตั้งง่ายดีแบบนี้ ไม่ได้ยุ่งยากมากมายนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ โอเคกันเดี๋ยวผมจะไปใส่ถังนะครับรอสักครู่ครับผมเมื่อประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาแปลงร่างกันนะครับ การแปลงร่างก็หยอดหนึ่งเหรียญแปลงร่างนะครับหยอดสองเหรียญเป็นท่าไม้ตายนะครับมันจะวนจนมาครบ เริ่มร่างแรกนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะหยอดเหรียญให้ดูนะครับ เฮชิน เมื่อเราบิดตรงนี้นะครับเราจะพอเหมือนมันจะฝามันจะเปิดนะเราจะรู้มือนิดนึงนะครับ มันจะแข็งนะครับ นี่เป็นท่าไม้ตายนะครับ อ่าเนี่ยมันจะแข็งนิดนึงนะครับก็บิดเลย โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนร่างนะครับ หยอดหนึ่งเหรียญเปลี่ยนร่างนะครับ เฮชิน อันนี้เป็นท่าไม้ตายนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวจะแปลงร่างวนไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ผมกดไปแล้วก็มันเบิ้ลนะครับก็กลายเป็นสองเหรียญนะครับ มันเบิ้ลอีกแล้วนะครับ โอเคครับก็วนกลับมาที่เดิมแล้วนะครับก็ลูกเล่นก็ประมาณนี้นะครับหยอดเหรียญไปโดยไม่ ครับผมก็ไม่มีตัวสแกนไม่มีอะไรนะครับแค่หยอดเหรียญแล้วก็วนไปเหมือนเหมือนระบบเขาเซตไว้แล้วนะครับคือหยอดหนึ่งเหรียญแปลงร่างสองเหรียญก็ถ้าไม่ตายนะครับลูกเล่นก็ประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็ ถือว่าโอเคนะครับมันเล่นง่ายนะครับสำหรับแบบ สำหรับอ่ายังไงเอ่ยแบบไม่ต้องอ่าเสียบนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะครับถ้ามีเหรียญก็เล่นตามของเขาไปเลยนะครับ แค่นั้นนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยว รีวิวเข็มขัดก็ เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวอาวุธต่อเลยนะครับ ผมก็มาต่อกับอาวุธนะครับเรามาดูรายละเอียดนะครับตรงนี้เป็นที่ใส่เหรียญนะครับเป็นตัวล็อกตัวนี้ไว้กดนะครับเพื่อสไลด์ออก ปืนก็ค่อนข้างใหม่นะครับได้มา ถือว่าใหม่มากนะครับแล้วก็สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถใส่เหรียญไปได้นะครับแล้วก็จะยิงออกมาทางนี้นะครับแล้วก็เหรียญจะตกลงมาตรงนี้เมื่อเราใส่ตรงนี้เสร็จแล้วก็ใส่ มาใส่กลับตรงนี้นะครับเหมือนแมกกาซีนนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นที่เสียบ ใช้ท่าไม้ตายนะครับก็ใส่ถ่านสองก้อนนะครับอาวุธ โดยปกติแล้วส่วนมาก อาวุธที่ผมเจอก็ใส่ถ่านสองก้อนนะครับยกเว้นวิสาดนะครับวิสาดนี่สามก้อนนะ ครับผม สีสันค่อนข้างสวยงามนะครับ เป็นลวดลายสวยนะครับ จับค่อนข้างถนัดมือนะครับ แล้วก็มันจะมีลูกเล่นเหมือนแบบใส่เหรียญแล้วก็มันสไลด์ออกมาก็ถือว่า โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองใส่เหรียญนะ เหรียญก็ใส่ได้ประมาณหกเหรียญนะครับ แต่ผมเคยใส่แบบเล่นๆหลายเหรียญแล้วก็ให้มันสไลด์แล้วก็ อ่า ก็ฟินดีเหมือนกันนะครับ โอเค ตามลูกศรนะครับ ก็สไลด์เข้าไปกึ๊บเหรียญมันจะตกลงมานะครับ แล้วก็เอาออกก่อนก็ได้หรือว่าทีหลังก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมอะเอาออกก่อนดีกว่า แล้วมันจะ ชึบพอยิงแล้วก็มันจะสไลด์ตกมาตรงนี้นะครับ ประมาณแบบเติมลูกกระสุนให้อัตโนมัตินะครับ โอเค เปิดเสียงแล้วนะครับ ลองยิงดู นั่นนะครับปึ๊บ ครับ ชึบ แล้วก็มันก็มาอยู่ในนี้นะครับ ก็เราก็ถ้าอยากจะใส่ใหม่ก็บรรจุครับ ถ้าไม่มีเหรียญแล้วมันก็มีเสียงนะครับ จับค่อนข้างถนัดมือนะครับ กดตรงนี้นะครับ สไลด์ออก แล้วก็ใส่นะครับ อ้าวผิดด้าน นี่นะครับ ถ้าใส่แล้ว เหมือนตัวนี้นะครับ จะไปดันกับ ล็อกตรงนี้นะครับทำให้แล้วก็ตัวนี้ไปดันแบบนี้ทำให้เหรียญมันตกลงมานะครับ ครับผมเมื่อสไลด์ออกก็ไม่มีเสียงไม่มีอะไรนะครับ มีเสียงเฉพาะตอนยิงอย่างเดียวนะครับ แต่รู้สึกมันนะครับ ชุบ เสียง สะใจมากครับ โอเค เดี๋ยวลองมาใช้ท่าไม้ตายกันนะครับ ท่าไม้ตายก็แค่เอาตรงนี้นะครับ มาเสียบ ก็เป็นเสียงรอ ชาร์จเหมือนกับประมาณรอชาร์จนะครับ อืม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นลำโพงนะครับ โอ้ถ้ากดก็ยังเป็นเสียง ระเบิดแบบรุนแรงกว่าเดิมนะครับ ถ้าเราเอาออกแล้วครับ ไม่มีเสียงอ๋อมีเสียงสไลด์เข้านะครับ เสียงสไลด์ออกไม่มีนะครับ โอเคครับ ก็ลูกเล่นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าก็ ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ เรามาพูดคุยถึงราคากลางกันนะครับ ก็อาวุธ ผมเคยเห็นอยู่ก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสองร้อยนะครับ เพราะว่ามันกระบอกใหญ่นะครับ ผมเคยเห็นสูงสุดนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่ำสุดก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ถือว่าจับถนัดมือนะครับ สภาพค่อนข้างใหม่นะครับ มันก็เลยอ่าสูงนิดนึง ตัวนี้เข็มขัดก็ผมเห็นอยู่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ส่วนอะไรผม ไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่ค่อยเห็น ส่วนมากพระรองน่ะ มันจะไม่เหมือนเป็นพระเอกไงครับ เหมือนท่าโอ๊ตน่ะเยอะเลย แต่ว่าเบิร์ดนี่ค่อนข้างจะน้อยหน่อยนะครับ ผมก็เคยเห็นขายเฉพาะเข็มขัดก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าเฉพาะหัวอะไรอย่างนี้ ค่อนข้างจะหายากหน่อยนะครับ แต่เหรียญเยอะเลยครับ ถ้าเหรียญเยอะนะครับ ถ้าเหมือนเพื่อนไม่มีเหรียญก็ใช้เหรียญโอ๊ตใส่กันได้นะครับ ผมเคยลองแล้วนะครับ ครับผมโดยรวมก็ความสนุกก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างแล้วครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเกี่ยวกับเข็มขัดนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปนี้ก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับ เล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับ โอเคครับ มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเคครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับงั้น วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
どうして心に従わない。